ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย ข้าพเจ้ามีความยินดีมาก ที่ได้มาท่ามกลางท่านทั้งปวง ที่มาบำเพ็ญกุศลขึ้นปีใหม่ ร่วมกัน ขอขอบใจท่านทุกคน ที่มีน้ำใจไมตรีต่อข้าพเจ้าและพระราชินีตลอดจนลูกๆ ทั้งคอยร่วมมือสนับสนุน เป็นกำลังใจให้แก่เราอย่างดียิ่ง ในกิจการ งานทุกอย่าง ในปีที่ล่วงไปแล้ว มีความเปลี่ยนแปลง อย่างใหญ่ยิ่งเกิดขึ้นในวิถีการเมือง ซึ่งทำให้เราเกิดมีหวัง และเกิดความกระตือรือร้น ที่จะแก้ไข ปฏิบัติตนปฏิบัติงานให้ดี มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เพื่ออนาคตของเรา แต่ในขณะเดียวกัน มีวิกฤตการณ์ หลายอย่างเกิดตามมา ทำให้กระทบกระเทือนอย่างมาก ถึงฐานะทางเศรษฐกิจ การคลัง การเมือง ตลอดจนสวัสดิภาพและความมั่นคงของชีวิต ทำให้หวั่นวิตกกันอยู่ทั่วไปในเวลานี้ ท่านทั้งหลายควรจะทำความเข้าใจให้ถ่องแท้ว่า วิกฤตวิกฤตการณ์ ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ ไม่ใช่จะเกิดขึ้นแก่ประเทศไทยแห่งเดียว หากเกิดขึ้นทั่วไป ในโลกทุกแห่งหน เป็นธรรมดาที่เราจะต้องกระทบกระเทือนด้วย อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ กิจเฉพาะหน้าของเรา ทั้งหลายทุกคน ที่จะต้องทำก็คือ ต้องรับสถานการณ์อันวิกฤตนี้ ด้วยใจอันมั่นคง ไม่หวั่นไหว และด้วยความรู้เท่าถึงการ พร้อมกับร่วมมือร่วมใจกันปฏิบัติ แก้ไขผ่อนหนักให้เป็นเบา ด้วยความสงบและพร้อมเพรียง ไม่ก่อความวุ่นวาย ให้สถานการณ์ยิ่งร้ายลงไปอีก ทุกฝ่าย จำเป็นต้องเข้าใจให้หนัก ในกันและกัน เห็นใจกัน เสียสละประโยชน์ส่วนตัวเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ร่วมกัน อุ้มชูกันไว้ เหมือนดังที่ได้เคยอุ้มชูกันมาแต่กาลก่อน เมื่อรวมกันดังนี้ ก็จะเกิดพลังยิ่งใหญ่ ที่จะสามารถขจัดอุปสรรค ขัดข้องทั้งปวงให้หมดสิ้นไปได้ในที่สุด ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงปกปักรักษาท่านทั้งปวง ให้ปราศจากพยันตรายและเหตุชั่วร้ายทุกสิ่ง ให้มีกำลังกายกำลังใจ กำลังปัญญาและกำลังสามัคคีอันแน่นแฟ้น สามารถประกอบกรณียกิจน้อยใหญ่ในหน้าที่ของตนของตน ให้บรรลุผล บรรลุความสำเร็จตามที่มุ่งหมาย เพื่อดำรงอิสรภาพ พร้อมทั้ง ความเจริญร่มเย็นเป็นปกติสุขของบ้านเมือง ให้สถาวร อยู่ตลอดไป ขอทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขสิริสวัสดิ์ และสิ่งพึงปรารถนา ตลอดปีใหม่นี้โดยทั่วกัน